เดี๋ยวแกเชียร์เก้าศูนย์สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้คนขับของเราก็อยู่ยังเนี่ยลุนทำเป็นทางค่ะ เอาดินมาถมเป็นทาง ยังเหลืออีกสองรถก่อนนะคะ ยังไม่เสร็จเราก็ต้องลุนทางนี้ด้วยถึงนี้เลย นี่คุณลุงบอกว่า ช่วงหน้าฝนน้ำท่วมไหมเนี่ยเพราะมันล้นมาจากคลอง คลองข้างๆเนี่ยเป็นคลอง แกบอกน้ำท่วมถึงเอว โอ้อยากจะเชื่อ แกบอกจริงๆ แกตัวเล็กนี่แหละ ลงรถด้วย เพราะว่าคลองคลองนะคะ อยู่ตรงข้างๆตรงเนี่ยพ้นป่าไผ่ไปมันเป็นคลองน้ำน้ำมันล้นมาจากคลองมาท่วม หิน เอาออกก่อนค่ะ ไม่ใช่อะไรเพราะเดี๋ยวเขาหยุดไม่ได้ มันรูดไม่ได้ จริงๆไม่ใช่หินเป็นดิน เนี่ย แกแกแกสั่งสิบรอบแล้ว นะคน ขับ ต้องดับเครื่องค่ะเวลาอยู่บนรถเราจะไม่ยินนะคะ เข้าได้ไหมอะตา เข้าได้ไหม
เรียกแกมาเลยไม่ต้องเดิน นี่กะเหรี่ยง
คะ
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยง
อ๋อหนูเออหนูเห็นเยอะเลยมีกะเหรี่ยงพม่าเยอะเลยค่ะคนไทยน้อยอะค่ะคนงาน
คนไทยคนสองสามคน
อ๋อ
คนเราภาษามาก พม่ามั่งมอญบ้าง
หนูเห็นอยู่วันนั้นเขาไป ตัดหญ้าตรงนู้น
เออตรงไหนเออเออใช่ใช่
เอ่อนั่นกับพม่า จะสร้างอะไรคะตรงนี้
นี่ทำที่อาบน้ำควาย
อ๋อ
เราก็ ตายพอดี ลงมามาเลย
ลงไปเลยไม่ติดหรอก
ติดแล้วมา
<laughs>
มา
ติดรถไถยางช่วยลาก
ไม่ติดไม่ติด มาเลยมาเลย
<laughs> อืม เอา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 
เอามาได้เลยครับ
<laughs>
แกหาคนงาน
อ่ะ
คนตัดหญ้าให้ควายคน
อ๋อ เหรอคะ
มีมีเนี่ย ให้วันละสี่ร้อยก่อนแรกๆตัดหญ้าอย่างไม่เกิดตัดจากสามร้อย
เดี๋ยวหนูถามให้
นะ
หนูไปตามถามให้ เด็กไป
พวกสามร้อยแล้วก็มีน้ำมันน้ำมันใช้ก็มาดูแกคนหาให้เขาท่าดีต่อไปจะขึ้นใน
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไปถามให้
การเมืองก็มั่วซั่วเลยนะ
ค่ะ
การเมืองแรงเนี่ย
อือฮะ
มั่วชิบหายเลย
<laughs>
อยู่ที่นี่ยี่สิบปีลูก ตอนแรกเป็นคนเนี้ย
ค่ะ
ลูก
อืมค่ะจริงๆ